ตอนของการเพาะไข่ตั๊กแตนพี่น้องก่อนอื่นเราก็เอาขี้ดินทรายใส่ก่อนพี่น้อง เอาขี้ดินทรายใส่ผสมกับน้ำพอหมาดๆคือกันล่ะพี่น้องพอซุ่มๆแล้ว เราเอาไข่ตั๊กแตนมาเรียงเรียงเรียงใส่กันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วแล้วอันหนึ่งแล้วพี่น้อง เราเรียงแล้วเราก็เอาอันกาบบักพร้าวมาโปะเทิงล่ะพี่น้อง
อือฮึ โอ้บาน บอกคือให้เนาะนี่
เอาขี้ดินทรายใส่พี่น้องเราคมลงแน่นๆ เอาน้ำมาสีเล็กน้อย เอาน้ำใส่น้อยบ่ อันนี้แล้วแล้วยายแล้วแล้วอันนี้เฮ็ดแล้วแล้วเอากาบข้าวโปะแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ บ่ทันเอาใส่นี่เบิ่งขั้นตอนของการยายอันนี้ก่อน เฮ็ดได้ถาดหนึ่งแล้วพี่น้องมื้อคืนก็เลยเอาไปไว้แล้วถาดหนึ่งมื้อนี้เลยเฮ็ดอีกพี่น้อง ยายไข่ตั๊กแตนฟักไข่ตั๊กแตนเพิ่นว่าให้ยายยายบ่มันเต็งกันว่าซั่นเพิ่นว่า เราเอาขี้ดินทรายใส่ แล้วเราก็สิ ยายใส่ไว้มันเต็งกันพี่น้อง
ถ่ายพอจริง
ฟักไข่ตั๊กแตน วันที่สองแล้ว มื้อคืน <laughs> ต้มมื้อคืนได้จัก2 ขีดนี่ละ ต้มมื้อนี้ก็ได้ อีกจัก2 ขีดคือกันละมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่ามื้อคืนเอาใส่มื้อคืนเอาใส่ถาดเดียวเดะพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้หลายถาด มื้อคืนเฮ็ดเต็งกันมื้อคืน มื้อนี้ก็เลย มีคนว่าบ่ให้เต็งกันให้เฮ็ดยายๆห่างๆว่ามื้อนี้ก็เลยตรงเอาใหม่เลยเฮ็ด แบบยายๆพี่น้องมื้อนี้ มื้อคืนบ่ยายแม่เทกใส่เลยแหมมื้อคืนแม่เทกใส่แบบว่า เอามือสะๆๆออกให้มันบางๆ อันเต็งแหน่บ่เต็งแหน่ล่ะมื้อคืนแต่ว่ามื้อนี้เลยสิเล่นแบบบ่ให้มันเต็งกันพี่น้องสิเล่นบักยายเรียงกันเลยมื้อนี้ มันก็เลยได้หลายอันพี่น้อง แล้วบัดนี้อันนี้แล้วๆก็สิเอา กาบบักพร้าวมาโปะคือเก่าล่ะพี่น้อง
ยังบ่ทันหมดอยู่อันนี้
บ่ทันหมดอยู่สิเอาใส่ใส่อีกละอัน หาแนวใส่ <laughs> นี่เด้หม้องนี้เด้เอาใส่ช่องว่างนี่เอาใส่หม้องนี้เลยนี่หม้องช่องใดใส่ช่องว่างว่างไว้มันว่างเอาใส่
หลายแล้ว
เก็บใส่น้ำนี่ก็ได้อะให้มันหมดเยอะหน่อยเพราะกระเทิน โปะไว้ปวดนะ มันบ่หมดก็สิเอาใส่มันหมดล่ะพี่น้อง เต็มคาราเบลไปเลยแต่ละกล่อง ปล่อยมีช่องว่าง มันว่างไว้ โปะไว้ปวดมันบ่หมดพี่น้องสิยัดเยียดให้มันหมด ขี้คร้านหาแนวใส่ โปะได้แล้วเราก็จะเอากาบบักพร้าวมาโพะโพะโพะจั่งซี้ล่ะพี่น้องโพะแล้วเราก็สิเอาฝามาปิดไว้บ่มีฝาก็สิเอาถุงยางมามัดไว้แล้วบัดนี้เราก็สิ เอาไปใส่ในอั่น ถุงปุ๋ยเพิ่นว่ามัดใส่ถุงปุ๋ยไว้เอาใส่ในถุงปุ๋ยแล้วก็มัดปากถุงปุ๋ยไว้ ยามเช้าเอาตากแดดเพิ่นว่า พอสิอุ่นๆให้มันนั่นให้มันเป็นอุ่นๆอบเอาจักหน่อยแล้วเราจั่งค่อยเอาออกมาไว้ห่มจั่งซี้แหมพี่น้อง ให้มันร้อนนะพี่น้อง
เอาเข้าไปตู้อบ
แต่ว่ายายรัตมีตู้อบอยู่จะเอาไปไว้ในตู้อบจักหน่อย เอาไว้ในตู้อบเลยก็ดีดีนะ
เอาไว้ในตู้อบโลดแล้วเนาะ
มันสิอบแรงโพด
แห้ง
ไข่ว่างบ่ไข่หลายบ่อยู่นี่ในหั้น
บ่แล้วเนาะ
ไข่ไก่แหม
ให้3-4หน่วยหนึ่ง
เออ ไข่บ่หลายก็เอานี่ไปใส่โลดนะ
น้อยโพด
มันน้อยใส่หนาๆโลดมันจั่งคันใส่น้อยหลายมันเพิ่นสิบ่อบอ้าว
ไข่ตั๊กแตนยังบ่ทันได้นั่นเนาะ
หนึ่งสองสาม ได้สามได้สี่ถาดกับมื้อคืนพอดีพี่น้อง โอ้บ่น้อยเด้อนี่คันออกมา ได้สี่ถาด เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ เพาะไข่ตั๊กแตนจ้า